ทีดีสวัสดีครับลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลครับ
เรามาสอบถามโครงการคุณสู้เราช่วยอะค่ะ
ได้ครับอ่าโครงการระยะโครงการตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ
ค่ะ โครงการคุณสู้เราช่วยอันนี้ประกอบด้วยกี่มาตรการมีอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้มี สอง อันมาตรการครับ ได้แก่จ่ายตรงคงทรัพย์ครับ คือการปรับโครงสร้างหนี้แบบเน้นผ่อนเงินต้นลดภาระดอกเบี้ยครับ อ่าอันที่สองจะเป็นจ่ายติดจบคือลดภาระหนี้ให้ลูกหนี้ เอ็น พี แอล ที่มียอดหนี้ไม่สูงนะครับ
แล้วก็ก่อนเข้าร่วมโครงการต้องชำระหนี้ที่ค้างก่อนหรือไม่คะ
อ่าไม่ต้องครับลูกค้าไม่ต้องชำระหนี้ที่ค้างชำระก่อนนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลย โดยสมัครผ่านเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ลูกหนี้สามารถลงทะเบียนได้เองใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับลูกหนี้สามารถสมัครลงทะเบียนได้ด้วยตนเองครับผ่านเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ทางนี้หากลูกหนี้มีคำถามหรือพบปัญหาในการลงทะเบียนสามารถติดต่อได้ที่สาขานะครับ หรือ call center หนึ่งสี่สองแปด นะครับกด เก้าเก้า ครับเพื่อขอความช่วยเหลือในการลงทะเบียนได้นะครับ
โครงการนี้มีโควตาการสมัครเข้าร่วมโครงการหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่มีครับธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้กำหนดจำนวนผู้สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ หากลูกค้ามีคุณสมบัติเป็นไปตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ทุกรายนะครับ
ลูกหนี้จะมีค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมในการเข้าร่วมโครงการนี้ไหมคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการครับ
ขอสอบถามตัวมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์อะค่ะ
ครับ
หนี้สินเชื่อใดบ้างที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ
สินเชื่อก็จะมีสินเชื่อบ้านครับ สินเชื่อรถยนต์ครับ สินเชื่อรถจักรยานยนต์ครับ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ครับ แล้วก็สินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลที่จะรวมหนี้กับอ่าสินเชื่อบ้านรถนะครับ
หนี้สินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้หรือไม่คะ
สามารถเข้าร่วมมาตรการได้ครับ โดยทำอ่ารวมหนี้ครับ รวมสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล กับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับ
คุณสมบัติของลูกหนี้ที่สามารถเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้มีอะไรบ้างคะ
อ่าต้องมีคุณสมบัติครบทั้ง สาม ข้อดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง มีวงเงินรวม เป็นรายลูกหนี้ในแต่ละประเภทสินเชื่อกับธนาคารดังนี้นะครับ สินเชื่อบ้านก็คือไม่เกิน ห้า ล้านบาทครับ สินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน แปดแสนนะครับ สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ครับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็สินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลที่จะรวมหนี้กับสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถนะครับ รวมหนี้กับสินเชื่อบ้านอ่าบ้านแลกเงิน สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ครับ โดยวงเงินจะต้องไม่เกินตามที่กำหนดไว้นะครับ สอง เป็นหนี้ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด ครับ สาม มีสถานะบัญชีณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ครับ ค้างชำระนับจากวันที่ครบกำหนดชำระเกิน สามสิบ วันแต่ไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ หรือไม่ค้างชำระแต่เคยมีประวัติการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า นะครับ
แล้วถ้ากรณีเข้าร่วมโครงการนี้แล้วอะค่ะจะมีรายงานข้อมูลไปยัง เอ็ม ซี บี และจะทำให้กู้ไม่ได้อีกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ธนาคารจะรายงานสถานะลูกหนี้ไปยังเครดิตบูโรนะครับ ได้แก่ หนึ่ง รหัสที่ระบุว่าลูกหนี้เข้าร่วมมาตรการซึ่งมีระยะเวลา สาม ปี และ สอง รหัสที่ระบุว่าลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการอยู่ในระยะเวลาห้ามก่อหนี้เพิ่มนะครับ เป็นระยะเวลา อ่า สิบสอง เดือนนะครับ
ลูกหนี้สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้กับธนาคารได้มากกว่าหนึ่งแห่งหรือเปล่าคะ
ได้ครับ หากลูกหนี้มีสินเชื่อกับธนาคารแต่ละแห่งที่เป็นไปตามเงื่อนไขตาม อ่า การเข้าร่วมมาตรการนะครับ
ลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการสามารถชำระหนี้ค่างวดมากกว่าที่กำหนด หรือว่าชำระปิดหนี้บัญชีก่อนครบกำหนดตามมาตรการสามปีได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับ ลูกหนี้สามารถ อ่า ชำระค่างวดมากกว่าที่กำหนดได้ เพื่อให้ปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นครับ หรือสามารถชำระหนี้ปิดบัญชีก่อน สาม ปีได้ โดยธนาคารจะยกดอกเบี้ยที่พักไว้ในช่วงที่ลูกหนี้เข้ามาตรการให้นะครับ
การเข้าร่วมมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ คำนวณค่างวด ณ วันทำสัญญาครั้งแรก หรือค่างวดล่าสุดของลูกหนี้คะ
อ่า พิ พิจารณาจากค่างวดล่าสุดครับ โดยลูกหนี้จะจ่ายค่างวดน้อยลงเป็นเวลา สาม ปี โดยค่างวดที่ชำระจะนำไปตัดเงินต้นทั้งหมดนะครับ ปีที่หนึ่งชำระ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดล่าสุดครับ ปีที่สองชำระ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดล่าสุด ปีที่สามชำระ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดล่าสุดครับผม
ลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการจะได้รับความช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
อ่า การช่วยเหลือนะครับ หนึ่ง เงินค่างวดลดลงจากค่างวดเดิมนะครับ สอง เงินค่างวดที่ชำระเข้ามาจะนำไปตัดเงินต้นทั้งหมดครับ สาม หากลูกหนี้สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขได้ครบ สาม ปีครับ ธนาคารจะยกดอกเบี้ยที่พักไว้ให้หลังสิ้นสุดโครงการนะครับ สี่ ลูกหนี้สามารถตกลงกับธนาคารในการชำระค่างวดมากกว่าที่กำหนดได้นะครับ เพื่อให้ปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ
ลูกหนี้มีสินเชื่อกับธนาคาร ที ที บี สามบัญชี คือสินคือสินเชื่อบ้านสองบัญชี วงเงินห้าล้านบาท แล้วก็สามล้านบาทค่ะ และสินเชื่อรถยนต์วงเงินหกแสนบาท หนี้บ้านจะเข้ามาตรการได้หรือไม่คะ
หนี้บ้านไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการได้นะครับ เพราะมีวงเงินรวมกันเกิน ห้า ล้านบาทครับ แต่สินเชื่อรถยนต์สามารถเข้าร่วมมาตรการได้เพราะมีวงเงินไม่เกิน แปดแสน บาทนะครับ
ลูกหนี้เคยปรับโครงสร้างหนี้มาแล้ว หรือว่าอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ แล้วก็ลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างกระบวนการทั้งสามสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้หรือไม่คะ
ได้ครับ หากลูกหนี้มีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้นะครับ
จะมีหนี้สินเชื่อประเภทใดบ้างคะที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้
เอ่อ หนี้บุคคลธรรมดาทุกประเภทครับ ที่มีหลักประกันไม่มีหลักประกันนะครับ มียอดหนี้รวมดอกเบี้ยไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อบัญชีครับ และมีสถานะบัญชีณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันนะครับ
แล้วก็ขอสอบถามเป็นมาตรการที่สองนะคะจ่ายปิดจบกรณีลูกหนี้มีหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล สองบัญชีคือหนี้บัตรเครดิต สี่พัน บาทและหนี้สินเชื่อบุคคล สามพัน บาทลูกหนี้สามารถเข้าร่วมมาตรการได้ทั้งสองบัญชีหรือเปล่าหรือเปล่าคะ
สามารถเข้าร่วมมาตรการได้ทั้งสองบัญชีครับ เนื่องจากธนาคารจะพิจารณาคุณสมบัติลูกหนี้เป็นรายบัญชีครับ ซึ่งทั้งสองบัญชีเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ไม่เกิน ห้าพัน บาทตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับ
รูปแบบการช่วยเหลือเข้าร่วมมาตรการเป็นยังไงคะ
ธนาคารจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้แบบผ่อนปรนครับ เพื่อช่วยให้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้ปิดจบบัญชีได้นะครับ ซึ่งสถานะลูกหนี้ใน เอ็น ซี บี จะถูกปรับเป็นรหัส หนึ่งหนึ่ง คือชำระหนี้หมดตามยอดที่ได้ทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ครับ
ลูกหนี้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้จากช่องทางใดบ้างคะ
สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เค เอช ยู เอ็น เอส โอ โอ ครับ
ลูกหนี้มีระยะเวลาในการลงทะเบียนกี่วันคะ
สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด สิ้นสุด ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับ
แล้วถ้ากรณีที่มีผู้กู้ร่วมอะค่ะจะต้องลงทะเบียนทั้งผู้กู้หลักแล้วก็ผู้กู้ร่วมเลยหรือเปล่าคะ
อ่าไม่ใช่ครับ ลูกหนี้ที่กู้ร่วมเพียงคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ลงทะเบียนครับ ไม่ต้องลงทะเบียนทุกคนนะครับ
หลังจากลงทะเบียนไปแล้วอะค่ะจะได้รับการติดต่อกลับภายหลังลงทะเบียนกี่วันคะ
กรณีลงทะเบียนหลังวันที่ สอง มกราคม หกแปด ครับ ธนาคารจะติดต่อลูกหนี้ภายใน สิบ วันทำการนะครับ หลังลงทะเบียนสำเร็จนะครับ
ถ้าลงทะเบียนไปแล้วลูกหนี้สามารถติดตามสถานะการลงทะเบียนได้ได้ตรงไหนคะ
สามารถได้ดูสถานะผ่านเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ที่ อ่า เซอร์วิส ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ซี พี เอ็ม ครับ โดยเลือกเมนูตรวจสอบสถานะคำร้อง บริการแก้หนี้ และเลือกหมายเลขคำร้องที่ได้รับหลังลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ลูกค้ามี อ่ารายการอื่นเพิ่มเติมไหมครับสอบถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีครับ โอเค ขอบคุณที่รับใช้ที่นี้ขอบคุณนะครับ